ใจรักมากครับ ห้องปิดไฟโรงพยาบาลปิดไฟมืดแล้วเล่นไม่ได้ ป๊าบอกห้ามเล่นในที่มืดเดี๋ยวเสียสายตา เลยมาเล่นในห้องน้ำแทน ใจรักจัด ปิดไฟแล้วเล่นไม่ได้ ต้องเล่นในห้อง เลยมาเล่นในห้องน้ำแทน โอ้โห ใจรักขนาดนี้เลยเหรอ เล่นอีกนานไหมเนี่ย เล่นอีกนานไหม
นาฬิกาดังแล้วก็เลิกเล่น
นาฬิกามือถือดังแล้วก็เลิกเล่นนะครับ คนอื่นเขานอนกันหมดแล้ว ใจรักจริง ข้างนอกปิดไฟหมดแล้ว เล่นไม่ได้ ป๊าบอกเสียสายตาเลยมาเล่นในห้องน้ำแทน